สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ฟิล์มก็กำลังจะไปเชียงใหม่ นี้นะคะ เราก็เปลี่ยนการเดินทางจากเครื่องบินนะคะ เป็นรถไฟไทยบ้าง ฟิล์มนะคะมาสองคนก็ต้องเตียงบนเตียงล่างคู่กัน เตียงบนนะคะก็ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เตียงล่าง หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ก็ แอร์เย็นมาก ที่นั่งก็นั่งสบายนะ ถือว่าโอเคในราคานี้นะ เทียบกับราคาตั๋วเครื่องบินก็ถึงจะแพงกว่าในบางช่วง แต่ว่าก็เอา feel เอาบรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ว่า รถไฟมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันได้นอนไปในตัวใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนเช้ามาเราก็ออกเที่ยวเลย
นั่งรถไฟได้นอน เราจะพาไปดูห้องน้ำกันนะคะว่าเป็นยังไงเพราะเขาบอกว่าห้องน้ำนี่โอเคมากเลยนะ คือแบบไม่มีกลิ่น จะพาไปดูกัน นี่เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกดอย่างนี้นะ เรียบร้อย ห้องน้ำสีเขียวคือว่างนะ นี่อ่างล้างหน้า นี่อ่างล้างหน้า มีทิชชู่ นี่ ถือว่าโอเคนะ ราคาแค่นี้สำหรับฟิล์ม เอา feel เอาบรรยากาศอะนะ มันก็ได้อยู่ มาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำเล็กๆนะ นี่มีทิชชู่ มีเจลล้างมือ กระจกใหญ่มาก กระจกโอเคเลย ส้วมนะคะ โถส้วมก็ถือว่าโอเค มีที่ฉีดตูด มีปุ่มกดชักโครก นี่นะ อันนี้คือปุ่มกดชักโครกแต่ทุกคนนี่ นางไม่ปวด ออกไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน คือแบบว่าปลดล็อกไม่เป็นนะทุกคน หลายคนถามว่าทำไมต้องมารถไฟนอน มันสบาย ทุกคนคงไม่อยากตื่นเช้าไปเช็คอินตั้งแต่ตีห้าแล้วก็พอไปถึงโน่นก็แบบ ง่วงนอนนะนะ ขับรถไม่ได้อะไรอีก เราก็เลยว่าอยากไปชิลๆดูบรรยากาศข้างทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบราคาก็ไม่ได้แพงมากนะถึงขั้นที่เราซื้อไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถไฟจะออกตรงเวลาหรือเปล่านะคะ หกโมงสิบนาที เป๊ะ ล้อเลื่อนแล้ว ล้อเลื่อนแล้ว ตอนนี้ก็รถไฟออกมาแล้วนะคะ ถือว่าตรงเป๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่นู่นว่า จะถึงตามที่เขาเขียนในกำหนดการหรือเปล่า ก็ขึ้นรถไฟมาตอนนี้เขาก็มีน้ำแจกให้นะนี่ เหมือนบล็อกเกอร์ เออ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  อันนี้ข้าว มีบริการนะคะบนรถ มีบริการแค่ครั้งเดียว ใครที่แบบหิวเยอะๆ หิวบ่อยๆ หิวดึกๆ อะไรเงี้ย ก็ซื้อมาด้วยนะเสบียงอะ อย่างเรานี่ก็มีเสบียงมาเยอะเหมือนกันนะ พอกินได้ กินได้จริงๆกินได้ กินได้ กินดู กินดูดิ ใครอยากรู้เป็นไงมากินดู ก็แนะนำว่ากินให้เรียบร้อยมาจากข้างนอกจะดีที่สุดนะ ตอนนี้หิวจำเป็นต้องกินอ่ะ ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาปูที่นอนให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นชั้นบนเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะคะ ที่ฟิล์มนั่งอยู่ก็จะเป็นชั้นล่างเนาะ ก็สำหรับฟิล์มนะคะ ฟิล์มนั่งนั่งขัดสมาธิแล้ว หัวไม่ชนนะ นี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะชนละ แต่ยืดตัวก็ชนนะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้อึดอัด คือว่าแบบว่านอนได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ item ของเขานะคะ ก็จะมีแบบว่านี่เลย ไฟนี่ อันนี้คือไฟแบบว่าเผื่อใครแบบว่า ต้องการความสว่างมากกว่านี้แบบอยากเล่นโทรศัพท์ก็ใช้ไฟเสริม หรือว่าบางคนอยากอ่านหนังสือก็เปิดไฟตรงนี้ได้ แล้วก็มีปลั๊กนะคะ อันนี้ปลั๊กแบบว่าเอาไว้ชาร์จแบต โทรศัพท์นะคะ อ่า ก็อันนี้ไว้เก็บของนะคะ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็นั่งพิงแล้วยืดขาก็ถือว่าไม่อึดอัดนะ เดี๋ยวฟิล์มจะลองนอนลงนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนดู ว่าอึดอัดไหม นี่ คือฟิล์มสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ยังมีที่ว่างเหลือนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มก็เป็นแบบแกะถุงใหม่เลยนะคะ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ถือว่าบริการดีมากเลยค่ะ สมกับ ราคาตั๋วนะคะ อันนี้ก็จะชั้นล่างก็จะเห็นวิวด้านด้านด้านนอกแบบนี้ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะไม่เห็นวิวนะคะสำหรับฟิล์มถือว่าโอเคนะคะ คือเราก็ไม่ได้นั่งบ่อยไงอะไรเงี้ย นานๆทีเราก็จะนั่งไง แต่ว่าถ้าเลือกได้เราถ้าให้เราได้ไปที่ไกลๆแล้วเราได้ใช้บริการรถไฟอีกเราก็อยากจะนั่งแบบนี้อีกนะคะ ก็มันจะมีชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ที่ ชั้นหนึ่งรถไฟชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบห้องส่วนตัว อันนั้นก็คือจะเป็นแบบ private นิดนึง แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่ารวมๆนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงเดินทางคนเดียวก็จะมีตู้ lady ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่เดินไปเดินมาตลอด นะคะ คือรับรองเลยว่าเรื่องความปลอดภัยที่เขาพัฒนาขึ้นมากนะคะ
ตอนนี้ก็ ตีสามแล้วนะคะ หิวมากเลยอ่ะ บนเรื่อง บนนี้ไม่มีอะไรขายนะคะ ซึ่งเราเสบียงเราก็กินหมดไปตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว ตอนนี้ก็ พูดดังไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ยังมีบางคนเขานอนกันอยู่เนาะ แต่ฟิล์มน่ะนอนไม่หลับเพราะว่าหิว ตอนนี้เราก็ถึงลำพูนแล้วค่ะ สถานีปลายทางของเราก็จะเป็นเชียงใหม่ เราคิดว่าเราน่าจะไปตรงเวลาอยู่นะ คิดว่าน่าจะเลทไม่เยอะหรอก ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยอะแต่ไม่มีหมอกเหมือนตอนแบบช่วงหน้าหนาวนะ แต่ว่ามันดูแบบดูสดชื่นดีอะเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็นั่งดูธรรมชาติระหว่างที่เราแบบ นั่งรถไปเที่ยวอะไรเงี้ยตื่นขึ้นมาแบบเออโอเคดี แต่ถามว่าได้หลับไหมก็นิดนึง
เอ๊ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วก็เจ็ดโมงยี่สิบนะคะ ตอนนี้ถือว่าตรงเวลามากๆ ก็ก็ถือว่า โอเคนะคะสำหรับฟิล์มที่เดินทางด้วยรถไฟเนี่ยแต่สำหรับคนที่แบบว่านั่งรถนานๆแล้วเมื่อยนี่อันนี้ก็อาจจะมีอาการเวียนหัวนิดนึงอย่างฟิล์มเองก็เวียนหัวนะคะ เพราะว่ามันโยกอะนะเราเราไม่ชินกับการนั่งรถโยกๆนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดอยู่แล้วก็ไปไหนมาไหนอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะยังไงก็เราฝากคลิปรีวิวรถไฟของเราไว้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ละเอียดมากแต่ว่าเราก็อยาก อยากให้ทุกคนได้เห็นด้านในรถไฟกันนะคะสำหรับคลิปรีวิวการนั่งรถไฟนอนชั้นสองของพวกเรานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ